อะไรเหรอ กินแล้วเปลี่ยนนิสัยไหมนี่
แล้วอาจจะ
ทีแล้วอาจจะต้องตัดนี่
กินอะไรก็ไปซะเมื่อแรกให้มันแล้วซะไปอัน เดินทางหลดมือมันจะอันนี้ป๊าด สูสิบเหตุงานในการแต่มืออื่นนี่พูดนะ ป๊าดมันเกิดแขกมามาจากคนพี่น้องพูดนะอันนี้คือเวทีใช่ไหมฮะทุกคน เราจะไป test ยืนให้ดู บนชั้นเท่าไหร่นะชั้นยี่สิบแปดวันนี้ อันมองยังนั่นอันมองยังนั่น Boss your step ว้าว เขามีวงดนตรีมาเล่นนะโตเกียว โตเกียวจะมาเล่นที่นี่คือมานี่บ้านคือมาเทิง มาดูแบบอุ้ยมันมีมุมข้างบนด้วยอ่ะเป็นแบบสองชั้นแบบชั้นลอยชั้นเลย เนี่ย วันนี้นะครับผมใครอยาก happy birthday น้องโกกิ เป็นอย่างวันเกิดโกกิต้องมาซื้อบัตรพร้อม น้องชายผมอ่ะมันก็บุกป่าฝ่าดงมากับผมตั้งแต่เด็กหมายความว่าพี่ชายลำบากมันก็อยู่เคียงข้าง วันเกิดเราก็จัดให้มันหน่อย พี่น้องกะ เบื้องหลังการได้กินอยู่ก็โกกินี่แหละดูแลช่วยพี่ชายช่วงนึงแต่ตอนนี้น้องอาจจะไปเติบโตแต่ว่า พี่ชายก็ยังนึกถึงเสมอ จัดงานให้เสมอเปิดระบบนี้ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยมันเปิดแล้วนี่หว่า <laughs> คืนนี้นะฮะทุกคนโอ้อลังการมากเขาปิดเลยนะเขาปิดโซนเลยนะชั้นยี่สิบแปดเนี่ย เลิศ เขาปิดโซนเลยวันเกิดพี่น้องรู้ป่ะมีหอสั้นทรงสั้นสอง มันมาคือมาเห็นหมองจัดงานนะสิ วันนี้มีคนจะให้กำลังใจน้องโกกีไหม กลุ่มปิด อี พี พิเศษโตเกียวมาทุกคน ย้ำว่ามาทุกคน มีอาหารบุฟเฟ่ มันเขียนรายการเขียนลงบิลมาแปดสิบที่นั่ง ที่นั่งละเจ็ดร้อย รักนะน้อง คุณน้อง อันนี้คืออะไรนี่เป็นอาหารกำลังยังไม่เสิร์ฟยังไม่ตั้งใช่ไหม
ของว่างว่าง
ป๊าดของว่างเดี๋ยวอาหารจะมาวางตรงนี้พี่น้องอาหารที่ว่างตรงนี้
ว่าดูเมนูแต่ละเมนู
ดูสิ แอปเปิลแฮมเบอร์เกอร์แอปเปิลยโกเกิร์ตนี่นะเมนูอ่านไปเลยอันนี้เขาก็จะมาตั้ง ตั้ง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 พี่น้อง เขากินกับมูในวันนี้มีเบียร์ไม่ยังมานี่ แกงว่างวะ เนี่ย งานวันเกิดคุณโกกิมาร์คส่งผมวันนี้ ใครจะซื้อบัตรกลุ่มปิดมาดูการแสดงให้กำลังใจน้องมันเนี่ย เนี่ยหน่อยกับซอยกับเครื่องนึง <laughs> บอดอกพี่น้อง กว่าจะเป็นค่ายโตเกียวโกกีเบอรี่กับ สู่พบกับโตเกียวมาราคาอยู่ เออ มันมีเอาดอนะใช่ไหม ข้างเทิงมันมีเอาดอ ให้คุณฉันข้างเทิงเคยบอ
ใช่อันนี้สูงสุดแล้วเหรอ
บอล่ะมันมันมีเอาดออยู่ข้างนอกอยู่อันนึง
มันมีมันมันเป็น
เขาเขาสวัสดีครับผม
โซนอันนี้ เคยมาของรีซอร์สปอร์ตปีที่แล้ว
แล้วอ๋อ
ที่ถ่ายชุดไงที่ถ่ายชุด
อันนี้ช่างภาพ
อ๋
ให้ดู
ครับเซตช่างภาพ
อ
ช่างภาพเดี๋ยวมาสแกน
ทำไมคุณหล่อขึ้นกว่าเดิมอ่ะคุณทำอะไรมา อันนี้คือชั้นสอง ชั้นสองเนี่ยจะเป็นแบบว่ามุมลับมุมเสียวแบบดึกมาแบบอยากเสียวก็มามุมนี้ เอาเขาจับห้องบนนี้เข้าไปทั่ว นี่ไง มันจะมีมุมแบบนี้ด้วยนะข้างบนน่ะ นี่ มาดูนี่ถ้าอยากทำอย่างนี้ที่ฟินขับมาดูนี่ มาทำให้ฉันหน่อยซีเจไปออกแบบมา กูอยากให้แบบนี้ นี่มึงดู ซีเจมันจะเลิศมากลูก เธอต้องเอาเข้ามาทำเป็นล็อกนี้ที่ที่ฟินขับใช่ไหมแล้วเวลาเรียกเด็กเสร็จปุ๊บ บาย เวลาขึ้นฟอร์ปุ๊บเปิดออก
โอเค
แล้วบิวอย่างนี้เลย เป็นเนื้อว่าบีตัวเนี้ยใช่ไหมที่เรามีใช่ไหม แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็ปิดมันปุ๊บเวลาเปิดฟอร์มาก็
โอเคครับบอส
เนื้อออกไหมมันจะเลิศมากเลยนะ
สำหรับลูกค้าชอบแบบส่วนตัว
ลูกค้าแบบ private อันนี้คือเป็นอะไรนี่เป็นวิวเป็นอะไรนี่ นี่ แขกก็พันมากพี่น้องขอขึ้นมาก่อนมูมาขายบัตร ขายบัตรกุ้มปีด อันนี้ลงงดดราม่าเนาะเน้นอยากคนที่อยาก support น้องโกกิจริงๆคนที่อยาก support น้องจริงๆเพราะว่าน้องก็ทำงานฟินคลับโตเกียวฟินแลนด์คาเฟ่ดูแลให้พี่ชายหลายอย่างพี่ชายก็ต้องจัดการเธอเลือกว่ามันโอเคไหม
โอเคครับบอส
ลูกค้าประจำเธอก็จะชื่นชอบชื่นอย่าง
แน่นอน
แล้วตีกรอบไม่ไม่ต้องตีกรอบก็ได้เป็นแค่ม่านปิด แล้วแต่ว่าผนังเนี่ยกั้นห้องละอันเลย แต่คอนเสิร์ตอาจจะมองไม่เห็นนิดหน่อย หรือหรือไม่ก็อาจจะเป็นม่านแบบนี้ม่านปิดไปหมดสี่เหลี่ยม มันก็จะคือร้านอย่างว่าอยู่อันกรุงเทพแม่นพับที่มันไม่ไม่มีผ้าม่านปิดนะ บ้า วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับโตเกียวไลฟ์วันนี้ไลฟ์เอง มื่อนี้ผมไลฟ์เองพี่น้องผมซื้อกล่องมาหัดไลฟ์เอง อันนี้จะเป็นโตเกียวขึ้นกี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงอ๋อ
แต่ว่าเต็มเต็มหนึ่งชั่วโมงแบบ
แดนเซอร์เต้นไหมนี่
รันยาว
แดนเซอร์เต้นอ๋อ อ๋อแดนเซอร์กินก่อนค่อยขึ้นโชว์ใช่ไหม
น่าจะบอกว่ารันยาว
อันนี้อะไรห้องลับเหรออันนี้มันเป็นห้องเหรอ เฮ้ยแม่อีดี
เอาจริงเหรอ
ห้องลับ ห้องลับ มันเป็นห้องลับเนี่ยเวลาเราอยากมืดเนี่ยแล้วก็มืดได้อันนี้เป็นห้องลับ
โอ้
คือสมมติว่าดึกมาอยากแบบอัสบะฮาเรมีเด็กเอ็นมาก็ห้องนี้เลย ห้องลับ จริงๆเป็นห้องลับ
อันนี้เขาไม่เคยเข้าอันนี้
ใช่มันเป็นห้องลับที่แบบว่า ตัวอ่าฟินขับขอนแก่นดูแลลูกค้าอยากเข้าไปบงหันมันสิ
มันก็หลายเตียง
อันนี้เป็นห้องลับเลยแต่งตัวแต่งอะไรได้ ป๊าดซีเจวันนี้แต่งตัวดูดีมากเป็นผู้จัดการฟินขับสุดๆแล้วอะไร
เอาเปลี่ยนบ้าน อันนี้หลอกตามากดี
ก็ใช่ไง
ทำถึงมาก บ้านบอสมีห้องแบบนี้ไหม
ริบหรี่ต่างกันเยอะมากอีกคน เราไม่พาดพิงถึงใครเนาะ พี่น้องเราพาดพิงถึงใครเรา taste การใช้ชีวิตมันก็คนละอย่างกันไป ใครเทสโก้เราก็เทสโก้ไปเราเทส
ไอ้
เราเทสลาไง
วันนี้มี
อะไรนี่
มันสแกนขึ้นจอได้ทั้งมันสแกนมันส่งขึ้นจอทั้งสองสองตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่สองกล้อง ใช่ แล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์
ถ่ายแล้วขึ้น
โทรศัพท์อวยพร ยกหูอวยพร
เอ้ย
งานแรกที่จะได้ใช้
ทำดีมากพี่ต่อ
โอภาว่ายังไงโอภาว่าไงอ่ะ
โอเค
ฮะ มันเป็นโทรศัพท์อวยพร
ให้อะไรบ้างเนี่ย
โทรศัพท์ยกหูอวยพรอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มันโทรได้จริงไหมปะเนี่ย
บอหมายถึงว่าประสิทธิ์ record วิดีโอนะ สมมติว่าผมอยากอวยพรให้คุณบิ๊กผมว่า Happy Birthday ครับคุณบิ๊กแล้วก็วางแค่นั้น แต่ว่า record ได้ยาวๆ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไฟล์ให้ทีหลัง
เจ้ากหาน้ำแม่ลูกค้าเล่นได้ดีเนาะไอ
เอามาทดสอบเพราะว่า
ทดสอบงานแรกบ่นี่
เปิดทิ้งเลย
เขาเริ่มเสือบไปนี่ ผมลองสักแก้วได้ไหมพี่ เป็นอะไรเป็น
ถ้าของงานจะมีเป็นเรเจนซี่
โอเคหนึ่ง
ผสมอะไรดีครับ
โซดาน้ำก็ได้ครับประเดิม เดี๋ยวโตเกียวมิวสิกจะมาขึ้นนี่พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ บอสซื้อบ่เป็นหยัง บ่ได้อยากไปเบิ่งวันเกิดแต่ว่าถ้าอยาก support น้องโกกีกะ ก็สามารถ support ได้นะพี่น้องเนาะ สามารถ support น้องได้จริงๆ
นักดนตรีมาไหม
บาท นักดนตรีมาเพราะนักดนตรีมาเล่นให้ นักดนตรีโตเกียวมา เอ่อนักร้องโตเกียวมา แล้วก็ แดนเซอร์โตเกียวมา แล้วก็ เอ่อ มาเบื้องหลังอะไรมาแปดสิบคนอ่ะ แปดสิบคน แต่ว่าเลิศนะที่นี่มันเลิศ โกกีแล้วมาเลือกเอาเอง เลือกความทรงบินพร้อม นั่นแหละมันคือน้องใช้พยาบาลพี่เนี่ยอยากได้บัตร กดตรงไหน จิ้มลิงก์เลยนี่วิธีการสั่งซื้อมาผมจะขายบัตรเอง เมื่อนี้ขอพันใบพี่น้องได้บ่ วันนี้ขอกลุ่มปิด support หนึ่งพันใบ happy birthday น้องโกกิผู้จัดการโกกิ ผู้ดูแลนี่ล่ะจัดแจงบริษัทโตเกียวนี่ล่ะพี่น้อง บอกเลยว่ามันนี่เป็นมวนอยู่ วันนี้วันนี้มันปล่อยจอยนะงดดราม่า
ขายเองเหมือน
แล้วใน
โสม
แล้วในกลุ่มปิดอ่ะ งดเอาคลิปออกไปเผยแพร่เด้อเพราะว่าอยากให้น้องๆแบบ enjoy เป็นศิลปินโตเกียวมิวสิกออกงานก็เยอะ กินเที่ยวเพิ่งจากกลับมาจากเขาใหญ่แดนเซอร์หญิงน่ะยังไม่สั่งเลยมากินต่ออีกแล้วนี่ อืม ส่งลิงก์ดีกว่า เพื่อนพี่เลี้ยงขายบัตรเองดีกว่าจบ โอ้เหลื่อมตา อะไรครับ ส่งให้ลูกค้า บอสบิ๊กส่งลิงก์เองจ้า คือกิ่งกอนมูพี่น้องรับกันมูได้นี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะนี่คือสถานีบันเทิง อืม ประเดิมกันมู คนสนามกับล้อรอ ถึกใจพี่น้องยุดอก ขอให้น้องโกกิ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ไหม ไม่บอกอย่ามาหลอกถาม เอามุมนี้แล้วเอามุมนี้ลึก
ว่าอันนี้น่ารักมาก
ๆอะไรอ่ะ
เราต้องมาทำ
อ๋อนี่เหรอ
โทรศัพท์อวยพร เอาเริ่มให้บอสทำด้วยนะ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
เออ อัพเลยนะ
แล้วแล้วล่าสุดเป็นพี่เขาเอง
ลืมลบโทษที เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาไป
ออกไปพออย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
เอาลองทำดูซิ
อันนี้ยกยกหูเลยครับแต่ว่ามันมีวิดีโอเก่าอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรรอก่อนสิครับประมาณสิบห้าวิ เดี๋ยวเราบอก
ภาษาอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกัน คือยังไม่ได้ใช้เลย
พี่ซื้อมาจากไหนนี่
สั่งมาต่างประเทศ ปุ๊บเรามันนั่งอะไรหลังกัน อ่ะโอเค
Happy Birthday นะน้องชายขอให้น้องมีความสุขมากนะ นายสลาวุธวารุณ หรือว่าน้องบ๊อบบี้ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ เฮ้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 ฮ่าฮ่า แล้วก็กด
ก็วางครับวางนะครับใช่ครับ
ตึง แล้วมันจะไปส่งที่ไหนให้เราเนี่ย
ก็เดี๋ยวส่งลิงก์ Google Drive ให้
โอ้
ไฟล์
อืม เลือดตัวละ เลือดมากขอบคุณครับ Happy Birthday โอ้ยอยู่ซุ้มมือได้ป่ะนี่บรรยากาศดีให้ อยู่ซุ้มมือได้ไหมอุ้ยอันนี้อะไร ว่าน้ำส่งลิงก์ก่อนนะ
แล้วก็เข้าออฟฟิศ แล้วก็เข้าออฟฟิศ
ออฟฟิศกูไม่ขึ้นมากูขึ้นมายากอีหลี สวยงามไหมสวยงามอยู่แต่ว่าขึ้นมายากมาก สวยจะสแกนหน้าเขาได้ ฉันฉันต้องตื่นแต่แปดโมงไปเขาออฟฟิศไหม สมมติว่าทำงานแปดโมงมามึงต้องตื่นแต่ตีห้า มึงต้องคือจะจอดรถเครื่องชั่วโมง
แต่ธนาคารความหนาแน่นปลอดภัยกับบหลายแบบนี้
ขออนุญาตส่งลิงก์ให้กับ เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรจองตั๋ววันเกิดน้องโกกีเบอรี่นะฮะ มาเบิร์ดทุกคนเด้อลูกเราลูกเต่าเราหลานกันมาเบิร์ดทุกคนหล่ะพี่น้อง ถ้าเราขึ้นรีบไปหาโกกีมันจะนี่ไหมมันจะตัดไหมสัญญาณ
แต่โทรแต่ก็โทรศัพท์ได้อยู่
ใช่ไหม ป้าพี่น้องคนส่งคนซื้อบัตรตัวนี้เยอะมากรัวมาก พี่น้องบร่วมอย่างไรนะพี่น้อง วันนี้ถือว่าร่วม Happy Birthday ไม่ต้องซื้ออะไรให้น้องโกกีเลยไม่ต้องซื้ออย่างไรมันนอกจากบัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทให้ร่างใจมัน มันนั่น เทศบัญชีให้โตเกียวโอนเงินให้โตเกียวพนักงานโตเกียวก็ต้องตอบแทนน้องในล่ะพี่น้อง พี่น้องใส่ผู้เดียวเนาะเอา ย้ำดีดี เป็นนางสาวแล้วเขาพาตัดอีมือ พาตัดกับพาตัดให้อีมือจื้อให้ เขาจะเอาโชว์ยังเอายอดขายบอกเขาฉันโชว์เหรียญคนซื้อบัตร
วิต่อวิ
วิต่อวิเลยบรึบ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 เลย งานเริ่มสองทุ่มใช่ไหม แต่ว่าเด็กๆขึ้นวันช่วงสี่ทุ่ม ถ้าเข้ากลุ่มตอนนี้ก็ทันอยู่นะครับเขากลุ่มเดียวทันอยู่ ป๊าด ปีหน้าถ้าเกิดพูดไม่เป็นจากงานเกิดจะได้ไหมตรงนี้จะได้ไหม จะบ่ไหนดอกบ่พ่อแขกชั้นหลาย ส่งลิงก์ก่อน ส่งลิงก์กับแฟนคลับก่อน เทิงขายบาทเทิงอะไรอันนี้ มือนี่บ้านแน่นอนอยู่พี่น้อง วันนี้ไม่นอนเลยอ่ะ ต้องมาสู้เพื่อน้อง วันนี้ผมทรงตีกระบังเวอร์ อาหารเสิร์ฟจะม่วงนี่ วันเกิดบ้านเห็ดอันเจ้าของวันเกิดบ้านไม่เห็นหนาอยู่ บรรยากาศดีมาก ใช่ครับ วันเกิดน้องโกกิ เชิญใครบ้าง บอสโน้ตก็จะมานะวันนี้ โทรหาบอสโน้ตก่อน โทรหาเพนโน้ตนาเลียก่อน
เอวูด
เขาตีมสีขาว ชมพู
มันเขาบอกเร็วแท้
ไลฟ์สด
ต้องแต่งตัวดูดีใช่ไหม
ก็ต้องแต่งตัวแล้วบนเขาจากงานแน่ ก็ต้องประโคมค่าเทียบค่าถอดค่าเทียบกับคนมาหลายๆ
เคยเห็นคนไปใส่ผู้ใด เธอ
มีแต่โตเกียวมิวสิค
เออถ้าคุณจักฉันอยู่แหมถ้าเห็นเด็กสัตว์อีกคักเนี่ย เออเดี๋ยวพี่ไปพี่อาบน้ำแป๊บหนึ่งเธอ
คุณหมอพี่หมอมาป่ะนี่
พี่หมอติดพี่โอมมาจากออสเตรเลียไงเขามาทำหน้าที่โรงพยาบาล
ก็บอกแล้วมานี่เต้หลักพยาอุม
เขาจะไปร้านมานิด
โอ้เออเออเออโอเค
เขาดูแลแม่เย่หน่องน้ำแม่หน่องไป ที่เขาอุดหนุนน่ะเออ
แม่หนองเราอันแม่หนองเราไปอย่างแขนเราพันเศร้าเราไปใส่
โอ้แล้วโทรหาพี่เดือนเจ็ดโมงเช้าเธอว่าพี่โอมมาต้นที่สิบประแดกบองนั่งอยู่ออสเตรเลียเขาพาพี่สาวกับพี่เขยมาหนาอยู่โรงพยาบาล
เออเออโอเค
เมื่ออยู่ปนี้หมอก็เลยไปดูแลเพิ่นอยู่ร้านมันนี่ตอนนี้เดี๋ยวพี่อาบน้ำอยู่เดี๋ยวพี่ออกไปแป๊บเดียวครับ
เออมาอย่าฝ่าเรียวมาเร็วแหละมาสิเรียวโพด
ถามเอ้ยโอเคนั่นไม่ละโทษ
สองทุ่มมาหอด
อ่าอ่าโอเคโอเค
พ่อใหญ่โนด แบ่งกันไงจ๊ะ คือจริงแล้วอ่ะ จริงๆแล้วโอ๊ยส่งลิงก์ก่อนพี่น้อง อ่ะเขาเมียนแน่ว่างอะไรก็ได้